เฮ้ย
อะไร
มึงจะหูหูทำไม ไอ้เหี้ยกูยิ่งเสียวๆอยู่
<laughs> บรรยากาศมันได้
จบก็มากลางคืนน่ะรอมึงอะมาช้า อ่าอ่ะสวัสดีครับผมอ่าตอนนี้ก็เราก็มาอยู่กันที่นครนายกอ่าที่เดิมนะครับบ้านป้าก็มาหาป้านะสงกรานต์ก็กะจะมารดน้ำดำหัวหน่อยนะแต่เราก็มาดึกคืนนี้นะก็เพิ่งมาถึงเลยเนี่ยก็เพิ่งขนของลงก็วันนี้เดี๋ยวจะทำเมนูอะไรดีก็ไก่อบปี๊บนะ
อ่า อ่า
อ่าเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อตอนเออสมัยวัยรุ่นตอนซีซั่นที่แล้วแต่ช่องนั้นก็โดนแฮ็กไปแล้วนะ
อ่า
แล้วทำออกมาไก่ก็ไหม้ด้วย
อ่า
อ่าทีนี้ก็กะจะมาขอแก้มือสักหน่อย
อ่า
แล้วเราก็จะเปลี่ยนแบบบรรยากาศด้วยนะจากวันเป็นกลางคืนบ้างเผื่อแม่งเผื่อดีใช่
อ่า เออ ใช่
จะได้ถ่ายแม่งกลางคืนนะเพราะกลางวันกลาง
กลางวันจะจะได้นอน
กลางวันจะได้นอนไง
เออ
ติดนอนกลางวันไง เพราะกลางคืนไม่หลับไม่นอนกัน
เออ
นั่งตีป้อม
<laughs>
อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมว่าจะจัดแจงจัดของอะไรให้เข้าที่เข้าทางก่อนเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูไก่อบปี๊บกันอ่าวันนี้เอาสูตรใหม่มานะ ไม่ไหม้แน่นอน
อ่า นี่ครับ มืดมืดมืด มาครับเชฟ
นี่ล้างผักก่อน
กล้องก็จะแตกๆหน่อยนะครับมันมืด
ผักนี่เราซื้อมานะ ที่จริงที่นี่ก็มีนะแต่มันมามืดไง
อ่า <laughs>
ก็เลย ไปเก็บยาก
เครื่องแบบว่ามาหมักไก่ฮะ
อ่าหมักไก่ง่ายๆเลย
ทำน้ำจิ้มรสเด็ดอะทำซีฟู้ดหรืออะไร
ทำแบบ โหน้ำจิ้มพริกป่นก็พอแล้วเอาทำแบบง่ายๆเลย
อ๋อ
นะ ยังไม่แห้งเลยป้า
<laughs>
ป้าก็เร่งแล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเราเก็บผักนี้ไปแก้มนะ
เออ มันเป็น watercress watercress
ป้าปลูกไว้ฮะ
อ่าปลานี่ watercress ใช่ไหมเนี่ย เออ
คิดว่า น้ำยาล้าง
อ่า
ปลูกเยอะ
นี่ก็ คุณแม่
ดูนะ
สวัสดีครับอาจารย์นาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แหม วันนี้มาเที่ยวเอาเกงเลไหม
ไม่เป็นไรมีแล้ว
มีป่ะเอาไหม
เอาเลยครับมา กลางกลางวันนะเดี๋ยวกลางวันเดี๋ยวถ่ายให้ดู
อ่า ไปเด็ดเลยตำลึงเนี่ย เป็นหม้อๆเลย
นะ นี่ เป็นบ้านหลังที่ป้าเพิ่งสร้างใหม่รอบนั้นมายังไม่มีเลยนะ
ใช่
เผลอแป๊บเดียวมาอีกรอบหนึ่งนี่นี่ทำคนเดียวด้วยนะ ดูดิ
นี่นายช่างนายช่างวันนี้
ข้างใน
สวัสดีครับ
ข้างในข้างในอย่างเฟี้ยว
เออ
นะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในแต่มันจะมืดๆหน่อย
อ่า เดี๋ยว
นี่ก็นอนกันตรงนี้ครับ นายปูน นี่ก็ก่อไฟอยู่
กล้วยมาปิ้งกินได้นะ
นี่ครับก้องทรงเอมีไฟด้วยนะครับผมบอก
ซื้อมาเนี่ย ซื้อมาตั้งนานแล้วไม่เคยได้ใช้ เอามาใช้ทีเอามาก็ลืมไอ้นี่มาอีก
ต้อง softbox มาอีก
เออเอามาก็เอามาไม่ครบ
นี่ก็รอเดี๋ยว นี่ ไก่อบปี๊บ
คือทำแบบว่าทำแบบง่ายๆเลยแบบว่าไม่ต้องอะไรมากมายนะ
อ่าเพื่อนๆทำตามได้
แบบเออแบบมาเที่ยวคือแบบ หยิบอะไรได้ก็ใส่ไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ให้มันแบบว่ากินได้แบบคือแบบเหมือนเราไม่ได้เตรียมอะไรมากมายอ่ะ
ครับ
ส่วนนี้ก็เราก็เตรียมมา
เครื่องปรุงธรรมดา
เครื่องปรุงธรรมดาแต่เราไปไหนมาไหนเราก็เอาไปอยู่แล้วนะ
ได้
นี่เตากงเตาแก๊สนี่ห่างตัวไม่ได้เลยเนี่ย เตาแก๊สนี่ถ้าถ้าไม่มีเตาแก๊สนี่ไม่มีก้องทรงเอนะ
นี่
เติบโตมาเพราะเตาแก๊สอันนี้โดยโดยตรงเลยนะมาโอเคเดี๋ยวเราจะมาหมักไก่กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเอารากผักชีก่อน อ่ะ อ่า
นี่ดูเชฟใหญ่นั่งคุมอยู่เนี่ย
ขโมย
เออ
<laughs> สวัสดีครับ
เนี่ยป้าบอกว่าอะไรนะใช้ปี๊บใช้ปี๊บนี้เป็นไง
ฮะ เชฟปิ๊บทำไม
ธาตุเหล็ก มีธาตุเหล็กเยอะ
มีธาตุเหล็กด้วยดูปี๊บเนี่ย
สนิมคลักเลย
แล้วบอกมีธาตุเหล็กในตัว อันนี้ด้านไหนวะเนี่ย
ด้านไหนด้านนู้นก็ได้พี่เออด้านนั้นแหละ อีกบรรยากาศนะ
อ่า
คนบอกเบื่อแล้วถ่ายอยู่แต่บ้านเนี่ย
เออเราก็เปลี่ยนมาแบบนี้มั่ง
เออ
เอาสายมาหาแบบว่า
มาเที่ยวด้วย
มาปงมาหาป้านะมาเที่ยวด้วยเดี๋ยววันเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะพาไปเที่ยวนี่เป็นไงกล้องพาเที่ยว
อ่า นี่อะไร
<laughs> นี่พริกไทย ใส่ลงไป
ไหนเม็ด
อ่า
ตามชอบ
อ่า เฮ้ยเราลืมเอากระเทียมมาไปวันนี้ไม่มีไม่เป็นไร เอาเอา
มีอย่างเจียวแล้วได้ไหม
ไม่เป็นไร
เอาใส่เท่าที่มีนะ เราออกมาก็ประมาณสองทุ่มนะ
เกือบสองทุ่ม
สองทุ่มมาถึงนี่กี่ทุ่มครับเมื่อกี้
สี่ทุ่มปะสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วมั้งเนี่ย
สามทุ่มหน่อยๆ
แต่ทางมานี่โอ้โหป่าช้าชัด
โคตรมืดเลยมามาคนเดียวเนี่ยกูเลี้ยวรถกลับเลย ต้องตอนเช้านะถึงถ่ายให้ดูได้ทางเข้าเดี๋ยวถ่ายให้ดู
เออ เออ
อ่าเรียบร้อยเราปรุงเครื่องในนี้เลยเราค่อยเอาใส่หมักในนี้
นี่เราก็มีไม่ได้มีแค่ไก่นะเราเอาอะไรมานะเนื้อ
มีกุ้ง
มีกุ้งกับเนื้อ
อ่าโอเคผมก็ปรุงในนี้ไปเลย นี่ ใส่น้ำปลาหน่อย
เออเธอเป็นไหน
แล้วก็ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว หมักก็ทำน้ำหมักในโคกเลยนะ
อ่าโอ้โหไหนดูไก่ดินี่ไก่ก็เป็นตัวตัวเลยนะ
อ่าร้อยห้าสิบเองเนี่ยตัวเนี้ย
ร้อยห้าสิบนี่มีไอ้นี่ด้วย
ข้างในข้างใน
ข้างใน
แต่มะนาวนี่ลูกละสิบบาท <laughs> ลองเจี๊ยกเลย <laughs> เออ
โอ้โหมะนาว โคตรแพงเลยนะ ตะไคร้ตะไคร้เดี๋ยวเราจะตะไคร้ยัด
ตะไคร้นี่ก็ทุบนะ
เออ
<laughs> ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
เพราะเดี๋ยวน้ำไก่มันจะไหลออกมาใช่ไหม
ให้ อ่าให้มันหอมนะ หอมบรรยากาศก็ดีเหลือเกินนะ
<laughs>
มีเสียงจิ้งลงจิ้งหรีดไปไง
ตอนแรกเหมือนจะร้อนๆเลยไม่ร้อนแล้ว
เออ พอมานี่นะอากาศดีนะแต่รอบที่แล้วเรามาเราเราไปตั้งเต็นท์ตรงนู้นกันนะ
อ่านู่น
นู่นมองไม่เห็นหรอก มารอบนี้เอาเต็นท์มาด้วยก็ไม่ได้ใช้อะ
<laughs> นอนนี่ดีกว่า
นี่ไงป้าเขาทำเสร็จแล้วป้าบอกอีกกี่วันนะถ้ามาช้าอีกสักสองวันนะอีกสองวันนี่ปูกระเบื้องเรียบร้อยสบาย
นี่ก็เสร็จแล้ว
บอกรีบมาไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> กล้องหันไป
สวัสดีครับ
กล้องหันไปนี่ก็หวัดดีทุกรอบ
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ๋อเขาจะฝังเนื้อฝังตัวไงพี่ตัว
<laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่ากดข้ามโฆษณานะพี่
ทาไปให้ทั่วตัวไก่นะ อืม
เออติ๊บ
เอฟตะไคร้ยัดตูดหน่อยวะ
ชอบยัดตูดอ่ะ
เอาดิพี่
เม็ดไก่อะนี่ก็พาพลทหารมาด้วยนะ
เออ
พามาเที่ยวก่อนก่อน ก่อนไปเดี๋ยวไม่ได้เที่ยวแล้ว
เอา
พามาเที่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปไปเที่ยวหน่อยนะ
เออ
ไม่ตั้งแต่คบกันมานี่ยังไม่เคยเห็นแฟนมาเลย เคยแต่พาผู้ชายมาไม่เคยพาผู้หญิงมาหาเราเลย
เออ
โอ้โหแล้วไปค่ายทหารเนี่ย
เรียบร้อย
มีแต่ผู้ชายด้วยมึง
อ๋อไอ้เครื่องในมันเนี่ย
นี่เครื่องเขาเรียกอะไรกึ๋นมันเหรอกึ๋นเลย
กึ๋นภาษาจีนว่าอะไรปะ
กลืนก็คือกลืน
อ้าวไม่มีเหรอตับอะไรเงี้ยภาษาจีนอะไรไม่มีเหรอไก่ไก่ภาษา
เออ
ไก่สายจีนอ่ะ
จีน
ไก่
จริงปะเนี่ย
จริง
ไก่อ่ะ
ไก่เนี่ยนะ
ไก่ก็คือไก่นี่แหละ
อ้าว คนจีนจริงปะเนี่ย
จริงเลยวันนี้เขาทับศัพท์มาเนี่ยคนไทยเขาทับศัพท์ภาษาจีนมาไก่
ไก่แล้วภาษาจีนนะ
เออ ไก่
เออ
นี่ใส่ใบมะกรูดอะไรนี้ไปหน่อย กลิ่นหอมใบมะกรูดไม่ได้แบบฟุ้งนะเดี๋ยวนี้เราจะใส่เลยน้ำ
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวนี้เรารอไฟมัน
มอดกว่านี้หน่อยปะ
มอดกว่านี้หน่อย อ่ะนี่ระหว่างรอเราก็นี่เลย เดี๋ยวผมก็หมักเนื้อหมักเนื้อแล้วก็ย่างกุ้งนะ ย่างกุ้งรอไปก่อน
กุ้งหรือแบทแมนเนี่ย
แบทแมน เหี้ยไฟแรง
ไว้ก่อนนะ ไม่ยากไม่เรียบร้อย มาโอเคครับผมเมื่อกี้ก็ย่างกุ้งเรียบร้อยไปแล้ว ต่อไปก็เป็นคิวไก่เรานะครับนี่เลยวางเข้าไปเลยใส่น้ำเข้าไป นี่เราเอาไก่เสียบเข้าไปเลยนี่ เราก็เอาน้ำใส่เข้าไปในขวดด้วยนะ
อ่ะ จะได้แบบน้ำจะได้ร้อนๆแล้วสุกทั่วตัวใช่ไหม
อ่า โอเคนี่สูตรเนี้ย ได้กินแน่
ไม่ไหม้นะ
ไม่ไหม้อืม นี่ปี๊บเรา
มีธาตุเหล็กสังกะสีนะครับ
ป้าบอกมีธาตุเหล็กด้วยนะป้า
<laughs>
นี่ ธาตุเหล็กเราคว่ำลงไปเลย นี่ วาบ
วับ
เรียบร้อยก็รอดูจนน้ำมัน น้ำมันจะแห้งแล้วก็เปิดดูแล้วแล้วก็ใส่น้ำเข้าไปอีก
อ่า อ่าฮะ
ประมาณสองสามรอบ
ครับ
ก็ถือว่าไก่ก็น่าจะสุกพอดี
อ่า
อ่าเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม ครับผมนี่ก็ประมาณยี่สิบกว่านาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูเลย
นี่ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เหรอ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแล้ว
เป๊ะ
อ่า ว้าไป
ว้าว
นี
เฮ้
่
ย
เริ่มแล้ว
ไก่แล้วนะตึงๆหนังตึงๆแล้วนะ
หนังเริ่มตึงแล้ว ก็ใกล้ได้ที่แล้วนะ
อ่า
ผมจะเติมน้ำไปอีก
น้ำนี่เดี๋ยวเราก็ปรุงก็กินได้อะ
ใช่เดี๋ยวเราน้ำเราก็ปรุงเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงไปอีกอย่างเดี๋ยวนี้เราใส่ไอ้นี่ไปก่อนเลยก็ได้
อะไร
ใบมะกรูด ให้มันหอมนะ นี่เรามีเครื่องในด้วยนะแต่เราจะใส่ที่หลังไง
อ่า
นี่ใบมะกรูดใส่ลงไปนะ เดี๋ยวดูถ่านกันถ่านใกล้หมดยัง
อากาศดีนะ
เออ อากาศโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเราเติมถ่านหน่อยด้วยอ่ะ
ถ่านจะหมดอยู่แล้วพี่
ก็เดี๋ยวรอบนี้ก็อีกสักยี่สิบนาที
อ่า
เปิดดูอีกทีนึงนี่มันก็จะเป็นแบบว่าดูหนังมันอะพอสุกแล้วมันจะคล้ายๆแบบว่าลมควันด้วย
ตึงๆฮะ
อ่าใช่หนังมันจะกรอบๆหน่อยแต่ก็จะ นานหน่อยอะถ้าทำแบบเนี้ยไก่อะแต่ว่า
อ่า ซิ่งแน่นอน
ซิ่งแน่นอนไม่มีไหม้ อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวปิด เป็นไง
มีธาตุเหล็ก
มีธาตุเหล็กด้วยป้าบอก ก็ทำกินหลายครั้งแล้วนะ
ครับก็ยังไม่เคยทำถ่ายคลิปให้ดู
ก็ เออก็ ก็เลยทำให้เพื่อนๆดูหน่อยนะเนี่ยใครๆอยากทำก็ทำตามได้เลย
เผื่อไปทำตาม
ง่ายๆสบายๆยี่สิบนาทีมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ผมว่าน่าจะถ้าไม่ได้ก็ต้องต่ออีก
อีกหน่อย
อ่า
เรื่อยๆไม่รีบ
อ่าไม่รีบอะรอเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะเล่นเกมรอ
แต่เช้า
โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่ง
<laughs>
ผมว่าผมจะเอาเครื่องในใส่เลยดีกว่า
เอา โอ้โหไฟมันแรงมาก
นะ ไฟแรงมากเลยบางติ๊บเขาใส่แล้วแบบโอ้โห เปิดเนี่ยน่าจะได้รับประทานเลยแหละ
เปิดงี้ต้องมีสี่
เปิดนี้กูว่าต้องมีสี่เขา
<laughs>
สัตว์เต็มตีนเลยเป็นไง นี่ ใส่ตับลงไป
โอ้ยเข้าไม่ได้ร้อน
นี่ กลืน
น้ำใส่ไปเลยไหม
นี่เราเอานี้ใส่เข้าไปเลย
น้ำหมักนะ
อ่า นี่ แล้วปิดก็ต้อง ค่อยๆปิดไปนะ นี่
ตีป้อมก่อน
ตีป้อมรอ
<laughs>
นะ
ฟาร์มฟาร์มทีมผมครับ ฟาร์ม
นี่ฟาร์ม
ฟาร์มฟาร์มทีมผมครับ
นี่
นี่นี่ fighter ครับนี่โมทอสโมทอส
ไฟเตอร์ไฟเตอร์หัวทอส
นี่นี่ mage mage นี่ mage
มาแล้วเอาสิไม่วางกล้องทั้งทีนะรอมึงคนเดียวเนี่ยช่วย เนี่ยได้ยินเสียงน้ำเดือดพับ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 เลย แทนแทนแทนโอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห เติมน้ำหน่อยนี่
ใช้ได้แล้วนะ
โอ้น้ำเกือบแห้งนี่ตีป้อมเพลินไปหน่อย น่าจะอีกรอบหนึ่ง ขออีกรอบดีกว่าให้มันเกรียมกว่านี้หน่อย
ฮะ ไหนไหนลองคิดดูใหม่ดิ
นี่ เนี่ย นะ
อ่า
แต่ขอเกรียมกว่านี้ด้วยนะ
ครับ ตีป้อมอีกสักตาฮะ
อ่าโอ้ยถ้าตีอีกตาหนึ่งน่าจะไหม้
<laughs>
สักรอบดีกว่า อยากให้มันเกรียมกว่านี้ให้หนังมันแบบว่า
กรอบใช่ไหม
อ่า
อะไรครับ
รสดี
ใส่ไปในน้ำแล้วนะ
เออ ปึ๊บปึ๊บนะ รอบนี้น่าจะโอเคแล้วโอเคเดี๋ยวเรารออีกรอบหนึ่งใจเย็นๆได้กินแน่วันนี้
ครับ
โอเค รอบนี้น่าจะได้แล้วนะตัวแล้ว
ครับตีหนึ่งแล้ว
ก็เล่นเพลินไปหน่อย
โอ้โห
โอ้โหกลิ่นอย่างหอมอ่ะ
ได้แล้วโอ้ดูน้ำข้างล่างดิเดือดพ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 ดเลย ออกวะ
อืม อืม ว้าบนี่เป็นไง
ต้องอย่าไปฝั่งนู้นหน่อย
อ่า นี่เราก็ใช้ขวดนะใส่น้ำไปด้วยนะขนาดใส่น้ำไปด้วยเนี่ยน้ำแห้ง มาโอเคเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อ่า
นี่เลยง่ายๆเลยนี่พริกผงเนี่ยใส่เข้าไปเลย นี่ใส่ลงไปเลย นี่ ปลาครับเหมือนปลา
เอาน้ำซุปใส่หน่อยนะ
อ่า ซุปใส่ไปหน่อยนี่ อ๋อ ชีฝรั่ง
ถ้ามีน้ำมะขามเปียกนี่ซิ่งเลยนะ
เออ อ๋อ แล้วก็ใส่ลงไป ก็ปรุงตามชอบเลยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวขอลองชิมหน่อย อือหือ ร้อน ปลาน้ำปลา ผงนัวครับอ่ะ อย่างหอม
อ่ะ
อ่ารับรองว่าซิ่งนี่อ่า ไม่ต้องทำอะไรเลยในหลุดแล้วเนี่ย
เปื่อยเลยนะ
ดูดิโอ้โห
เปื่อยจัด
เปื่อยจัดอะแต่ดูหนังมันเลย เนี่ย
กรอบนะ
มันได้เลย
นึกว่าจะแข็งนะไม่แข็งนะอยากกินหนังมันวะ
เหมือนไก่ย่างห้าดาว
อืม
เอาสิเอา ด้วย
อย่างเหมือนไก่ย่างห้าดาว
อืม อืม
นี่หนังไก่ย่างห้าดาวชัด
อร่อยอ่ะพี่ก้อง
อร่อยอ่ะ
อร่อย
ไหนพี่ลอง ลองลองนี่นะลองจิ้มดูก่อน
นี่ไม่ต้องจิ้มก็อร่อยเนี่ย
พูดเป็นเล่น
อือหือ
จริง แม่งมันเหมือนเฮียเหมือนไก่ย่างห้าดาวจริงนะเนี่ย
ไก่โคตรนุ่มเลยอะ
อ่ะดูสีหนังดีอ่ะ
ลูกนี้ซื้อไก่ย่างห้าดาวมาดีกว่า <laughs> ใช่แบบนี้ได้ฟิลว่ะ
คือไม่ต้องหั่นเนี่ย ฉีกกินได้เลยอะ
เออ
อุ้ย
เอามานั่งเลยโอ้ ใส่มือเลยนี่
อืมคนนุ่มอ่ะ
นะ
อืม
เฟี้ยวเลยอ่ะลองซดน้ำเลยเนี่ย
สาวๆหลับไปหมดแล้วเนี่ย เออกูไม่แดกอะ
<laughs>
คือดีสุดตรงหนัง
เออ หนังแม่งอร่อยจริงแม่งมันมันแบบ
เนื้อไม่อร่อยอ่ะ
แต่เนื้อแม่งนุ่มเว้ยสวย
อ่ะ
นุ่มจริงเปื่อยเลยอ่ะพี่ ไก่นุ่ม
แล้วผู้สุสุผู้สุคน <laughs> อะไร
อะไรนะ
เขาพูดไงวะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มาเด้อพี่น้องสู้ผู้สู้คน
มาเด้อพี่น้อง
สุผู้สุคน
ดูใช่ไหม
แหม
ใส่ครับแน่
อืมลุย นี่มียังมีเนื้ออีกนะ
เออยังไม่ได้ย่าง
อืม
ย่างพรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวไปย่างที่น้ำตกก็ได้พี่ทำเตาหินได้ได้
อืม โอ้โห
อ่ะผมจะกำลังจะหยิบไงกำลังจะกินกับเนื้อ
เอา
โอ้ย
นี่ไงนี่ไง
อืมอร่อย
นี่ต้องห่ออย่างนี้พี่ อือหือ อือหือ จวดจวดจวดใช่ปะ
จวดพี่น้องจวด
จวดจวด
โอ้เดี๋ยวผมแนะนำเลยเพื่อนๆทำแบบเนี้ยเอากล้องอยู่ไหนวะ
อยู่นู่น
โอ้ย
หันไม่หาอย่างเงี้ยเหี้ยเอาเหี้ยหายไปไหน จัดอยู่ดิ แม่งเจ๋งจริงอะนะ ตัวถ่ายดูรอบๆบ้านให้เพื่อนๆดูหน่อยนี่หลังใหม่สร้าง นี่เพิ่งสร้าง เสร็จไม่เท่าไหร่เองสร้างคนเดียวด้วยนะ
อืม
เนี่ยดูป้าลงไปปลูกดอกบัว
อืมทำอะไรป้า
ดอกบัวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกแล้ว
อยู่ในน้ำยังหวัดดีอีกเหรอ
เออกะละมังเออ
บรรยากาศดี
กะละมังซักผ้าเลยนะ
อ่านี่ก็ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผม
เออ
ก็เป็นป้าตัวกับแม่ตัวนะครับ
อันนี้ลูกเมียหลวง
ป้าลูกแม่หลวง
ลูกเมียหลวงนะ อันนี้ คือลูก ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงโควิดจะได้กำกายลูกกูอีกเลย
ความร่างกายแข็งแรงนะเออขับรถไปไหนมาไหน
แข็งแรงแข็งแรง
มองทางดีๆนะแก่แล้วนะ
ครับครับ
เออแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
เออ สองพันเดี๋ยวเพิ่มทวีขึ้นอีกเป็นเป็นเป็นแสนเท่าหมื่นเท่า
สาธุเอามาก่อนเลยก็ได้
ครับครับ
โอ้ย
โอ้ ย
ครับ
อ่าไปไปไปต่อไปมา
เออ
แล้ว
โหนี่รถเบนเบนนี่รถตั้งสิบรอบ
เวียนได้จำไม่ค่อยได้หรอก เวียนได้นะ
ขอให้ป้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคร
เออัให้พี่ก้องร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงแข็งแรง
บ ครับ
มีเงินเป็นหมื่นแสนเท่าจากตอนนี้
ครั
เออ
บ
ตอนนี้มีแสนตอนนี้ก็ตอนหน้าก็มีหลายสิบล้าน
ครับ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
อย่าไล่ลูกออกจากงานนะ
ไม่มีไล่ยังอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกมีแต่มันเดี๋ยวจะไล่ คุยได้ตังค์ด้วย
โอ้ย
เออ
ไอ้บังมึงบอกมึงมึง
ครับ
ลุงงี้ผมลดจะดีกว่า สองคนป้าคนนี้ครับ
อ่าให้ร่ำ เออเออ เออให้มึงแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอ่าลูกแฝดหรือเปล่า
ลูกแฝดป่ะ
คนเดียวคนเดียวไปพันหนึ่งพอ
ท้องมัน
ป้าดู
ท้องอืดเลย
ติดกันหรือเปล่าวะ
เออ
ให้ลูกมึงด้วยฝากไว้
ฝากไว้
โห
แล้วมึง
สายท้องเปล่า
แบงค์แบงค์ม่วง
อะท้องหรือยัง
สาย
แบงค์ม่วงพี่สายท้อง
มีนี่
มาขอหนูไวๆนะคะ
ขออะไร
ขอตอนนี้เลยได้เปล่า ขอตอนนี้ได้ป่ะ
ท้องเปล่า
ท้องท้อง
ไม่
ท้อง
ไม่ท้อง
เอาตายบังแล้วมา
บาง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 ค่าถ่ายรูปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับครับ ของครับฟ้าของครับของครับ
เดี๋ยวมันผิดหลักศาสนามัน
นี่รับตังค์ได้เหรอ
รับได้ครับ
รับได้อยู่แล้วดู
ของครับฟ้าของครับ
ค่ะสวัสดี
ครับครับ
เออว่าร่างกาย
ค่ะ
เออป้าอวยพร
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะ
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนลูกออกมาก็เป็นเด็กดีเด็กฉลาด
อวยพรแฟนคลับหน่อย
เออ
นะไอ้ทรายทำเป็นเปล่าว่ามันนะ
รีบนี่ออกปุ๊บแต่รีบเลยนะ
มึง เออมึงรีบรีบมึงรีบรีบเดี๋ยวกูมีรางวัลพิเศษให้
แม่จะได้เรียก แล้วเมื่อไหร่ไปขอล่ะ
เออ ไม่ต้องขอแล้วมันอยู่กันมันอยู่กันจนเขียวมันอยู่กันจนเขียวแล้ว
อยู่กันจนเขียว
เนี่ยเนี่ยมาถ่ายรูปด้วยกัน
เออ เออเออโอเค
มาไปถ่ายรูปรวม
เออมา
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっとまま誰。
นางฟ้าประทานมานางฟ้าประทานมานางฟ้าประทานมาเลยเฮีย